สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสอบในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในสังกัดสพฐ.นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ เป็นความอิสระให้กับผู้เรียน ท่านสามารถที่จะ เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็สามารถที่จะเรียนย้อนหลังในเวลาไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะครับ เรื่องนี้เผยแพร่สาธารณะ ท่านสามารถที่จะ กดไลค์ท่านสามารถที่จะกดแชร์เพื่อบอกต่อได้ และถ้าหากว่าท่านไม่อยากจะพลาดข้อมูลดีๆคลิปใหม่ๆเรียนรู้เรียลไทม์ท่านสามารถที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ทันทีที่มีไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีสัญญาณในการไปแจ้งเตือนที่อุปกรณ์ในการรับชมของท่าน ในลักษณะงาน 5 ด้าน ในตำแหน่งของผู้อำนวยการสถานศึกษา ก่อนหน้า พี่วุฒิและเพื่อนได้พูดถึงลักษณะงาน 5 ด้านไปแล้ว แล้วก็ในไลฟ์นี้เราจะมาเริ่มเข้าสู่แนวทางในการประเมินว่า ในการทดสอบในเชิงของการทดสอบสมรรถนะ ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ย ลักษณะของคำถามลักษณะของข้อสอบจะเป็นอย่างไร ก่อนที่จะไปดูในเนื้อหาในวันนี้นะครับท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาด้วยกันเนี่ยด้วยการสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะครับ ท่านก็จะไปเจอเพื่อนที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาด้วยกัน มีกลุ่มของผู้อำนวยการสถานศึกษา มีกลุ่มของผู้ที่สมัครสอบในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในกลุ่มนี้เป็นตำแหน่งของผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ สิ่งที่ท่านจะไปเจอในคำถามในห้องสอบเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทดสอบในเรื่องของการประเมินถึงคุณลักษณะ หรือว่าเป็นการประเมินในเรื่องของสมรรถนะทางการบริหาร ในการเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาในการเป็นผู้บริหารท่านต้องมีความรู้ความเข้าใจ มีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่า ท่าน มีคุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง ซึ่งวิธีการในการดำเนินการในเรื่องนี้เนี่ยก็คือการทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร เราเริ่มต้นแบบนี้ครับ สิ่งแรกเนี่ย พี่อยากจะให้ท่านทำความเข้าใจก่อนครับว่า คำว่าสมรรถนะเนี่ยมันคืออะไร มีการพูดถึงเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของรถยนต์เรื่องของสมรรถนะของเด็กเรื่องของสมรรถนะในหลายเรื่องครับที่ ใช้คำว่าสมรรถนะเนี่ย เข้ามา ในการสร้างความเข้าใจ รวมไปถึงการสอบในครั้งนี้ด้วยนะครับ คำว่าสมรรถนะ ในคลิปนี้เนี่ยสิ่งที่พี่อยากจะให้ท่านรู้ก็คือรู้ว่า คำว่าการทดสอบสมรรถนะเนี่ยเป็นเรื่องของการทดสอบ คุณลักษณะในเชิงพฤติกรรม ที่กำหนดเป็นคุณลักษณะร่วมของตำแหน่งในแต่ละตำแหน่ง มันคืออะไร คุณลักษณะเชิงพฤติกรรมเนี่ยก็คือสิ่งที่ท่านแสดงออก ต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ผู้ที่ออกข้อสอบก็จะเอาเหตุการณ์เอาเรื่องราวต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นหรือที่เคยเกิดขึ้น ในองค์กรในหน่วยงานในหลายหน่วยงานเนี่ย มาตั้งเป็นคำถามแล้วก็ให้ท่านแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น สิ่งที่จะทำให้ท่าน ประสบความสำเร็จในการสอบ 1. ความหมายของสมรรถนะ ในแต่ละตัวตามพจนานุกรม 2. ในเรื่องของความรู้ ในเรื่องของความรู้ตรงนี้นะครับไม่ได้จำกัดความรู้เอาไว้เพียงแค่ในตำรานะครับ ไม่ได้จำกัดความรู้เอาไว้เพียงแค่ในหนังสือเพียงแค่อย่างเดียว มีสิ่งที่เป็นความรู้อีกหลายอย่างครับ รวมไปถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เริ่มต้นตั้งแต่กฎหมายสูงสุด ในการปกครองประเทศไทยของเรา นั่นคือกฎหมายรัฐธรรมนูญ ในเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปการศึกษา ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ท่านต้องมีความรู้ความเข้าใจครับ รวมไปถึงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ ของปวงชนชาวไทยในหมวดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษา คน ที่เป็นคนไทยจะต้องเข้ารับการฝึกอบรมในการศึกษาภาคบังคับ ในกฎหมายระบุเอาไว้ชัดเจนครับว่าจะต้องศึกษาภาคบังคับ เป็นระยะเวลา 12 ปี โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย ต้องประความเข้าใจในการทำความเข้าใจในความรู้นี้ว่าไอ้คำว่าเรียน 12 ปีโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ย เอาตั้งแต่ 12 ปีนับจากไหนถึงไหน ไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วใครจะจ่าย มีที่มาของ ในการบริหารจัดการในเรื่องนี้อย่างไรมีกองทุนอะไรที่เข้า มาจัดการ ในเรื่องนี้ และคำว่า 12 ปีเนี่ยนับจาก ระดับไหนถึงระดับไหน ไอ้เรื่องเป็นความรู้ผนวกกับเรื่องของข้อกฎหมาย เรื่องของการศึกษา มีเป้าหมายในการจัดการศึกษาอย่างไร รวมไปถึงการ วัด ความเข้าใจในพฤติกรรมที่แสดงออก ในเชิงจิตวิทยา หรือในเชิงของพฤติกรรม ท่านอาจจะไปเจอคำถาม ที่เป็นเหตุการณ์หรือเป็นสถานการณ์ ที่เจอกับเด็ก นักเรียนหรือผู้เรียน ที่อาจจะเจอสภาพปัญหาที่มีความหลากหลายที่มีความแตกต่างกัน บางคนมีความพร้อมที่จะเรียนรู้บางคนไม่มีความพร้อมบางคนมีข้อจำกัดในการใช้ชีวิต และก็ส่งผลต่อ การเรียนรู้ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับลักษณะของคำถามเนี่ยก็จะเป็นการถามว่าท่านจะเข้าไปแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้อย่างไร เอาความรู้ที่ท่านได้ ไปใช้ให้เกิดทักษะ เอาความรู้ที่ท่านมีไปใช้ให้เกิดประสบการณ์ พี่วุฒิกำลังจะสื่อสารกับท่านว่า มีความรู้อย่างเดียวเนี่ย แต่ไม่ถูกนำไปใช้ มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ ท่านอาจจะมีผลการเรียนดี เกียรตินิยม แต่ความรู้ที่ท่านมีท่านไม่ถูกนำไปใช้ มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ เหมือนกันครับ กับการทดสอบในครั้งนี้เนี่ย ถ้าหากว่าท่าน มีความรู้ความสามารถท่านอ่านตำรามาเยอะ ค้นคว้ามาหลายที่หลายแห่งแต่ท่านไม่ได้นำเอาสิ่งที่ท่านมีเนี่ย ไปใช้ มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ และลักษณะของคำถามในรอบนี้เนี่ยจะเป็นคำถามในเชิงของการ ประเมินถึงคุณลักษณะ พฤติกรรม ที่นำเอาความรู้ไปใช้ให้เกิดทักษะคำว่าทักษะก็คือเกิดความชำนิชำนาญ หรือเกิด skill ยกตัวอย่างครับ เช่น ท่านมีความสามารถในการขับรถ ท่านขับรถเป็น ขับรถเป็นอย่างเดียวเนี่ย ยังไม่เรียกว่าเป็นเรื่องของทักษะ ยังไม่เรียกว่าเป็นเรื่องของสมรรถนะ แต่ถ้าว่าท่านขับรถเป็น ท่านนำเอาความรู้ที่ได้จากการขับรถเนี่ย ไปสร้างให้เกิดอาชีพ ให้เกิดรายได้ให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เพื่อเกิดทักษะ เกิด ประสบการณ์ก่อเกิดอาชีพก่อเกิดรายได้อันนี้เขาจึงจะเป็นเรื่องของสมรรถนะ ค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ เราเริ่มต้นจากความรู้ ความรู้ทั้งในตำราความรู้นอกตำรา ความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้า เอามาความรู้ไปใช้ให้เกิดทักษะ ทักษะคือความชำนาญ ภาษาอังกฤษเรียกว่า skill หรือว่าความชำนาญหรือว่าความสามารถในการกระทำหรือการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งอาจเป็นทักษะด้านร่างกายสติปัญญาหรือสังคมที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝนหรือการกระทำบ่อยๆแล้วมันเกิดทักษะ เช่น ทักษะ ที่บ่งบอกถึงความชัดเจนคือความชำนิชำนาญ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่เกิดจากการเรียนรู้ ท่านเป็นผู้บริหาร ท่านอาจมีทักษะเรื่องของแผนงานอยู่ในงานวิชาการและก็ความรู้ทางวิชาการท่าน ต้องมีความสามารถเรื่องของการวางแผนงาน การบริหาร การบริหารคนการบริหารทรัพยากรการบริหารงบประมาณ นี่เป็นทักษะที่ต้องแสดงออกให้เห็นว่าท่านมี ความเข้าใจในเรื่องราวเหล่านี้ นอกจากเรื่องของทักษะแล้วนะครับ ในเรื่องของประสบการณ์ ในเรื่องของ อัตตมโนทัศน์ ในเรื่องของ จิตใต้สำนึกหรือพฤติกรรมที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของท่าน คือสิ่งที่ท่านแสดงออกด้วยการเลือกคำตอบในการสอบในรอบนี้ แต่ในคลิปถัดไปนะครับวิจะมายกตัวอย่างคำถาม ที่เป็นการบริหารทางวิชาการ เป็นลักษณะงานของความเป็นผู้นำทางวิชาการในเรื่องของ การประเมิน ในครั้งนี้ว่าข้อสอบน่าจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับมี ถ่ายทอดสดใหม่ๆเนี่ยก็จะไป มีสัญญาณเตือนที่อุปกรณ์ในการรับชมรับฟังของท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแต่ต้องขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไป วันนี้ จะมีอีก2คลิปนะครับที่ท่านสามารถที่จะติดตามได้ ใน วันนี้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อมีผู้ติดตามมากขึ้นมียอดผู้ชมมากขึ้นพี่ก็จะมีขวัญกำลังใจนำเสนอข้อมูลดีๆให้กับท่านได้มากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องนี้เผยแพร่สาธารณะนะครับท่านกดแชร์ บอกต่อได้นะครับขอบคุณครับแล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ